ทางที่ดีเข้าไปให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับ ดี เอส ไอ พอเขารู้แล้วนะ ผมสามารถบอกได้เท่านี้จริงๆส่วนรายละเอียดอื่นที่ผมฟังมา หนักกว่านี้อีกพี่ แต่ผมไม่สามารถที่จะพูดได้ในตอนนี้นะ จริงๆผมเชื่อว่าอานิสงส์ที่ผมทำบุญมาตลอดจะช่วยปกป้องคุ้มครองผม ฉะนั้นผมอยากจะให้ เข้าไป ที่ ดี เอส ไอ เลยดีกว่าไม่ต้องรอให้เขาเรียก จริงๆ ถ้าเขารู้แล้ว คุณยังไม่เข้าไปเนี่ย คุณก็จะโดนไปด้วยนะผมว่า พี่ดูเครียดหรือเปล่ามันก็เครียดนะมาเป็นข้อมูลที่พอได้รับมา ก็ตกใจนะ ตกใจ งง งงแล้วก็ตกใจ แต่ก็เชื่อว่า มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่บางครั้งความยุติธรรมมันจะต้องเกิดขึ้นสักทีนะ มันจะต้อง ถูกเปิดเผยขึ้นสักที ไม่งั้น ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงกับ เรื่องราวเหล่านี้ของ ของของคดีนี้ แต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่พญาไสลุงทำ เขา มีข้อมูลที่ชัดเจนมากอะ จริงๆส่วนรายละเอียดอื่น เดี๋ยวจะต้อง ต้องเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่ามันมันค่อนข้างเยอะอันนี้ต้องไปถามเพื่อนๆเขา ต้องไปถามเพื่อนๆเขา ว่าตกลงเพื่อนๆเขาอะ เห็นจริงหรือเปล่า แต่ในข้อมูลของพญาไสลุง เขาบอกมาแบบนี้ แล้วผมก็สามารถพูดได้ในระดับในระดับหนึ่งอะต้องบอกก่อน เรื่องราวมีอีกเยอะเลยพี่ที่ ที่ที่ผมยังบอกไม่ได้แต่ผมบอกได้คำเดียวว่า มันคือความน่าสงสาร มันคือความน่าสงสาร งั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ที่จะมีการลักศพออกมาเพื่อ จะมาทำ นะ มาทำให้ รู้สึกว่าตัวเองอะนะหรือน้องเองโดนใบพัดเรือ นี่เรื่องจริง นะ ผมตัดสินใจที่จะพูดแล้วล่ะ ผมคิดมาดีแล้ว นะครับ ก็ขอให้คำพูดของผมเนี่ยมันเป็นประโยชน์ คำพูดของผมเนี่ยมันทำให้ คดีเนี่ย มันสิ้นสุดสักที นะ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็อยากจะให้มันสิ้นสุด อยากจะให้มันจบสักที ใช่ไหม งงมากใช่ไหมที่นำศพมาจำลองใบพัดใช่ไหม สามปีแล้วนานเกินสำหรับความยุติธรรมของตมใช่ไหม นะ ทุกๆคนที่ เข้ามาในคดีเนี้ย ทุกคนตั้งใจหมดแหละ มันไม่ใช่เฉพาะแตงโมหรอกครับพี่มันรวมไปถึงลูกหลานเราในวันข้างหน้าเลย นะแต่พี่ ฟังผมไว้นะ ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากแม้กระทั่งตอนตาย ตอนอยู่ก็น่าสงสาร ขนาดตายยังน่าสงสารเลย น้องมันอาจจะเกิดมาผิดยุคก็ได้ นะ และนี่คือ อี พี สิบ ช่องแดงแตกกระจายเลยวันนี้ นะยิ่งรู้ยิ่งน่าสงสารใช่ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมชอบทำข้าวกล่องไปแจกทำบุญให้มัน อย่าให้ พบหน้าถ้าไม่มีจริงนะพบหน้าชาติหน้ามันได้เป็นคนที่สมหวังในทุกๆเรื่อง นะเล่าอีกรอบพี่ไม่ได้แล้ว ได้รอบเดียวจ้ะจริงๆ เล่าเองก็ เขาเสียวเอง <laughs> เล่าเองเสียวเองนักเลงพอ นะ ก็เชื่อเถอะครับเดี๋ยวมันจะมีข้อมูล ค่อยๆออกมาจากหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพ พี่อัจฉริยะ พี่สนธิอาจารย์หมอธวัชชัยเดี๋ยวมันจะมี ออกมาเรื่อยๆต้องบอกแบบนี้ มาไม่ทันอดฟัง รอฟังอาจารย์ปานเทพคืนนี้ใช่ไหม คือต้องบอกก่อนว่าทางบ้านพระอาทิตย์เนี่ยเขาก็ ต้องมา เสียสละนะแล้วก็มาร่วมมือกับทาง ดี เอส ไอ เพื่อจะไขข้อข้องใจ ทั้งหมดนะ แล้วผมก็เชื่อว่า ในหลายๆเรื่องในหลายๆหลักฐานเนี่ยมันจะค่อยๆเปิดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ผมเชื่อว่าบางคนน่ะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำหรอก แต่ด้วยอำนาจหน้าที่ นะ ฉะนั้นผมก็เรียนตรงๆว่าไปให้ข้อมูลกับทาง ดี เอส ไอ ได้ นะครับ นะ มันน่าจะดีกว่า นะครับน่าจะดีกว่าดีกว่ามากเลยล่ะเดี๋ยวบอกอย่างนี้เลย นะ ก็นี่แหละ ที่ทำบุญทำบุญอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละก็อยากจะให้ พบหน้าถ้ามีจริงก็อืม นะมึงมึงต้องเป็นคนที่ perfect ที่สุดอะ ให้น้องมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมันนะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะจะเป็นยังไงนะ ฝันเห็นน้องแตงโมด้วยค่ะ น้องมาสวยมากยิ้มหวานค่ะทำบุญให้น้องไปแล้วดีมากดีมากดีมากพี่เบญจมาศ นะ เธอคือคนที่ ดีมาก นะ ถึงแม้เขาจะเป็นคริสเตียนเราก็ทำ ทำแบบไทยเนาะพี่เปิ้ลสวัสดีจ้านะ ปากแดงหน่อยปากแดงแรงฤทธิ์ พิชิตไพรพาน อือหือ อือหือ ไง ไงล่ะชะนีงงสิมึง แม่งปาดทีเดียว งงสิ